โอ้โหเฮียทีม ตอนนี้ผมไลฟ์ที่ YouTube นะครับ แล้วก็มี Twitch ด้วย สามารถมาติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ
เอ้ยเราเจอพี่อันเหรอวะ พีออนมีเฮียอะไรวะไอ้สัตว์
When I can send a message. Tough being this talented.
เอาฟิกอยู่ไหนอะเอาฟิกอยู่ไหนอะ
My
หลังเข้าแต่กูมา
เห็นละเอานี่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  ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ไอ้นี่นี่หว่า
ไอ้เหี้ยเออมันไม่ใช่แอชไอ้สัตว์กูโดดไปเป็นคลาสสิกกูนึกว่าคือแอช
โอ้โหโดนวะ กูโดดเลยสัตว์มาดิ ไอ้ไม่ซ่ามั่วไอ้ไม่ซ่ามั่วไอ้ไม่ซ่ามั่ว
กูไม่ตาย ถ้ากูตายกูจะเขียนจัดมังกรจะเสีย
กูแฟดติดกูแฟดติดกูแฟดติด กูแฟดติด มามามาตีเลย
ไม่เห็นเนี่ยมันไม่มีบอร์ด
เออมันไม่ได้คิดว่าเราตีหรอก
เนี่ยมันจะมาแล้วมึงไล่ไปดิมาไล่มาดิตีไกลไปไล่มาดิ อุ้ย
มึนจัดแอด สุบ <laughs> ก็ไม่มีอัตคารเหรอไอ้เหี้ย
มีตะคามแล้วแต่สุดท้ายผิด
<laughs> ไอ้สัส
แป๊บนึงยังไม่มีสมัยเลยรอสมัยมาก่อน มาแล้ว ไม่กูไม่มี damage เลยวะ What the fuck 11 assist กันเงี้ยเศร้าว่ะไม่มีแม้กระทั่ง damage กระโดดเอ็มเบซ่าแล้วเหลือหนึ่ง
เฮ้ยมาไฟมันเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
teleport
อุ้ยไหลอย่างแรงเลยเฮีย อุ้ยไหลแรงไหลแรงไหลแรงไอ้สัตว์
กูก็ทำได้แค่ให้โอลิน่า skill ไว้แล้วพุ่งเข้าไปแล้วก็ ulti แค่นั้นแหละเฮียทำอะไรไม่ได้
อ๋อเป็นแบบตัวชงเหรอ
แค่นั้น เมื่อกี้ที่ชนะได้เพราะว่ากูทำอย่างนั้นนะเมื่อกี้
มึงแบบเข้าไปกระโดดตายแล้วเอาในหน้าตีสามตัวเหรอ
ตีสามตัว เออกูตายเฮียทำอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ย
damage ก็ไม่มี
สวยจัดไอ้สัตว์เอ้ย
ของกูอย่างช้าเลยช้าสุดในเกมแล้วเนี่ยโอ้เร็วกว่านามิหน่อยนึง
กูแบบแรงจัดอะ เกิดมากเลยเฮีย อุ้ยเฮียนึกว่าตีแอดไอ้สัตว์ ทำเพื่ออะไรอะแต่เดี๋ยวอันตีมันก็น่าจะมาแล้วไม่มาบาลอนไหม
มาไฟไม่มี
ไลท์มัน
ulti เราจะตายหมดไหมนี่
มาไฟมี
ไม่ใช่ไม่มี teleport อะ
เดี๋ยวมันก็อยู่ล่างรอมันก่อนไง
เรารีบตีเลยเรารีบตีก็ฆ่าไปซ่าก่อนไป
อุ้ย เมฆ อะคาซิกมันเข้าแน่เฮ้ยมัน
ตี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 
คาซิกไม่เข้าแล้ววะ คาซิกอยู่นู่นนี่เฮีย
ว่ากูโดดแอดตายไหม
ตาย
ไม่มี skill วะดิเฮีย
เอาเร็วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมายังอะมันไม่มีอันติแล้ว โอ้โหเอาเลยหน้าเกือบเอาอะเมื่อกี้กูเห็นเลยเฮีย
จะท้ากูอีกเหรอวะ
ไอ้เฮีย ช่วยยังไงล่ะพี่
มองไฟไม่เอาอีกแล้วเหรอวะ
อ้าวไอสัตว์โดนผีหลอกไอเมฆข้างหลัง
เอาเฮ้ย
วิ
เฮ้ยกูไม่ตาย เฮียเราไม่ได้ไงแถมได้ QS ด้วย
โอ้โหเฮียทีเดียวเองไอสัตว์ รอดไหมนะมึง โอ้โหเฮียทีม โอ้ my god the best team ว่ะ กูบอกเลย ตานี้ทีมแบบ โคตรดีอ่ะ good team
ห่วยกูแม่งไม่ได้เกิดเศร้าที่หายเลย ถ้ามึงไม่มีออเรน่านะ กูคงไม่มีประโยชน์อะเกมเนี้ย
<laughs> กูโชคดีกูมีซับดีไหมเฮียนามิเล่นดีจัด เฮ้ย
I'm in a house. And my bro took off your mans. I heard that was your top shot. I got big much on my pants and my shirt. My swag came a long way. I'm a rocket daughter. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.